มีเหลืออยู่
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโพลิพัสแล้วนะครับ พี่ป้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตัวจริง สบายดี
สบายดีเนาะ
ครับ นิดหน่อยครับ ตัวจริง
ตั้งแต่วันนั้นจำได้ไหม
สวัสดีครับพวกเรา AF8 ก็วันนี้พวกเราทั้ง 12 คนนะครับก็ได้มาพบปะที่ดาวกระจายนะครับ
แล้วก็วันที่ 29 ตุลานี้นะคะ ก็จะมีคอนเสิร์ตของพวกเราเปิดอัลบั้มด้วยนะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
ดาวกระจาย
นี่ภาพต้นแบบ นี่คือภาพ cover ค่ะ
ไม่เห็นอ่ะมันไกลกันเกินไป
ค่ะ อันนี้นะคะ นี่คือพี่อ้ำนะคะ และนี่คือน้องโอ๊ยค่ะ
เขาไม่ลั่นนะครับ พี่อ้ำเขาไม่ลั่นนะ
ไม่คะ ไม่หนักค่ะคุณจอยตัวเบามากคุณจอยผอมมากผอมและสวยมากทีเดียว
แอบมาสวีทกันสองคนรู้เลย
สองคนเลยเห็นพี่เขาด้วยเหรอ
หลบให้ก็ได้
ฐานเลยครับ
ฐานทุกฐาน
นี่ เ
เดี๋ยวเป็นข่าว
ข่าวครับเข้ามาขอถ่ายรูป ในแบบอิจฉาผมอยากถ่ายบ้างเลยถ่ายอยู่คนเดียว โอ้
นี่อะไรครับ
ไม่ต้องทำร้ายทำลาย
ปากเบี้ยวเลย
โอ้ยังไม่สุด
เรากำลังจะไปขึ้นรถค่ะ แล้วก็ไปที่ต่อไป
รู้ไหม
เราอยู่ที่ แนวหน้านะคะ
ใช่
แพรวาอยากเป็นแนวหน้าหรือแนวร่วมหรือแนวหลัง
แนวร่วมค่ะ
ครับ
ต้องการอะไร
ต้นอยากเป็นแนวนอน ไม่นอนหลับไง
สบายดีครับจำได้ จำได้ วันไม่พอจะวันนี้ติดเลยก็เอาเข้า
โอ้ยเฮ้ยต่อยจริง
พราวพราวนับหนึ่งร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ เหนือใจ
ดูการ์ตูนหน่อยไหมลูก
พี่ลืมรูปไว้อะลูกสาวที่สั่งมา เซ็นที่ไม่มีรูป
ที่นี่บ้านเมืองครับ
ที่ไหนนะ ที่ไหนนะ
ที่นี่คือบ้านเมือง
มองอะไร มองอะไร มองไปทำไมยิ้มมา
คุยกับกล้องวันนี้เด็กชาย Tao เอ๋อกลับบ้านยังไงครับ ไม่รู้ครับไม่รู้ยิ้มยิ้มยิ้มก่อนยิ้มยิ้มเองเด็กชาย Tao เอ๋อบอกว่าพ่อมารับวันนี้ใช่ไหมพ่อมารับใครมารับ
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้กลับบ้านยังไงกลับบ้านคนเดียวไม่ได้นะลูก
ไม่รู้
นี่แน่ ดื้อ ยิ้มนี่ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มยิ้มเอ๊ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะ
ไม่ออก
คนเดียวหรือที่ไม่รู้ว่า
เรากำลังจะไปทีวีพูครับผม กับรายการ True Moment รายการที่จะติดตามพวกเราทั้ง 12 คนไปทุกที่ทุกโมเมนต์
Yeah.
Here
ได้กันมาคนละเล่มครับ สไปซี่ แซ่บ
เธอบอกทิ้ง
ดูครับดูพี่ไทยครับ
จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม
ทำไมมันคือเหมือนกันเถอะ หน้าเหมือนกันมากๆเลย ทุกส่วนเลย
หมายความว่าเรา คิดยังไงถึงมาประกวด AF กัน
ของต้นก็อยากเป็นนักร้องอยู่แล้วครับ ก็เลยลองมาสมัครดูครับมาออดิชั่นด้วยตัว
คือตอนของแพรวค่ะเป็นรอบสถาบันค่ะ ก็ทางคณะค่ะโทรมาให้ไปประกวดค่ะ
ที่สุดท้ายแล้วใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
ครับได้กลับบ้านแล้ว เย้ อะไร เรียกมาเฉยครับ ทำหน้าเดียวใส่กล้องครับ
บังกล้อง
มาดูทรงผมที่จะทำพรุ่งนี้กันดีกว่า
หน้าชาครับ แล้วมองไปที่นู่น
ผมตายด้านไปแล้วผมตายด้านไปแล้ว
แม้ถ้าจะสวีทกันขนาดนี้สวีทอะไรมาดูสิ
ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรยังไงบ้างเห็นบอกว่าเดี๋ยววันที่29นี้จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ
เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกหลังจากที่พวกเราได้ออกจากบ้าน AF นะครับ
ค่ะวันนี้ไปมากี่ที่
วันนี้ หลายที่มากครับ
เรานิ้วเลยนะคะ
แล้วก็มาปิดท้ายที่ทีวีพู
ค่ะ ขาวยิ่งกว่ากูต้าอีกใช่ไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับวันนี้ครับเต้นมากๆเลยครับที่ได้ออกมาเจอแฟนคลับแล้วก็ได้พบปะพวกเขานะครับ ก็ แฟนคลับเยอะมากครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากครับที่มีคนเชียร์เราเยอะขนาดนี้
เป็นไงบ้างหลังจากจบซีซั่น
โอ้ยรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเลยครับพี่
เราจะเข้ารายการแล้วครับ รายการทีวีโพ จะปิดปากทำไมพูดไม่ได้ ทีวีโพ น้องกวนวัยรุ่นมากเลยค่ะ
แล้วก็จะติดตามผลงานเพลงไปตลอดไปเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นดาราหน้าปกหนังสือ ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
หลังจากที่เราออกจากบ้านนะครับแล้วก็จะเป็นคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มของพวกเราด้วย
ใช่
ครับเป็นอัลบั้มที่เป็นอัลบั้มรวมนะครับซึ่งแต่งเพลงโดยพี่โอมและก็พี่ดี้ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆเลยนะครับรับรองว่าสนุกแน่ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้ดังๆนะคะดังทุกคน
ก็สนุกดีครับก็ยืนอยู่ด้านหลังก็เกาะพี่แพรวกับพี่ไทยนะครับสนุกดีครับเห็น SMS เต็มเลยครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
เราก็มาติดตามรายการ True Moment นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับรับรองว่าทุกๆวันจะมีแต่ความสนุกและสนุกสนานเพราะว่ามีพวกเราทั้ง 12 คนจริงไหมล่ะนายคิดว่าจริงไหม
ถ้าไม่มีเจมส์ครับน่าจะใช่นะครับ
ถ้าไม่มีเจมส์นะครับความหล่อของรายการก็จะลดลงครับเพราะว่าโดมปกรณ์ลำหายไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเคให้ไม่เถียงครับ
ครับผม
ให้เขาครับ